อย่าเพิ่งบอกห้องไม่สวย ลองเติมไฟแบบนี้ดูก่อน หรือในครัวน่าสนใจขึ้นเยอะ คิดอยู่ใช่ไหมว่าห้องตัวเองอะถ่ายไปก็ไม่สวย มุมนู้นก็ไม่ดี มุมนี้ก็ไม่ดี ลองเปิดไฟเพิ่มดูก่อน เดี๋ยวทำให้ดู ตอนนี้อยากให้ดูห้องเกมก่อนฮะ เอาจริงเนี่ย คือผ้าม่านไม่ได้เปลี่ยนเลย แล้วก็ตรงนี้ก็มืดๆใช่ป่ะ เดี๋ยวเราจะใช้เจ้า TNW RL60 ไฟแท่งพกพาตัวเนี้ยทำให้ดูกัน ภาพก็ดูมีอะไรขึ้นอีกเยอะป่ะ แค่ไฟ 2 แท่งเอง หรือบางทีเรามาถ่ายในครัวตรงนี้มืดๆไม่น่าสนใจ เจ้าตัวเนี้ยมันช่วยได้นะ คือมันทำได้หลายอย่างมากเลย โดยการใช้ปุ่มควบคุมตรงนี้อย่างเช่นอ่ะเราอยากได้โหมดขาวเหลือง เรากดตรงนี้ซ้ำหรือเราอยากได้แบบเป็นไฟสีๆให้กดวนไปเรื่อยๆ อีกสิ่งหนึ่งคืออยากได้แนวไลฟ์อะไรเงี้ย ก็วางไว้ข้างๆ มันจะเปิดไมโครโฟนเพื่อให้ตามเสียงเรา อย่างนี้ เขายังมีเกลียวตรงนี้มาให้ เราสามารถที่จะหมุนเข้ามาแบบนี้ ใช้เป็นไฟส่องหน้าอย่างนี้จริง ๆ ก็ได้นะ แต่จุดที่ชอบที่สุด เราสามารถที่จะเจอเหล็กที่ไหนแล้วก็เอาไปติดแบบนี้ได้เลย แล้วไฟในนี้มีแบตในตัว คือจากที่ลองใช้มาแบบเปิดสว่างสุดเลยนะ ก็รู้สึกว่าได้ประมาณแบบ 2 ชั่วโมงได้อยู่นะ แล้วชาร์จไฟเนี่ยด้วย USB-C ตรงนี้เสียบแค่นี้คือจบเลยใช้ชาร์จกับ power bank ก็ได้ แนะนำเอาแพ็คแบบ 2 ดวงนะ สนใจก็ปักให้และพิกัดที่เดิมเลย